สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเรามาเติม Gear Protect นะครับกับรถยนต์ Ford Fiesta นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ให้ทางน้องช่างครับเขาเติมให้นะครับถ้ารถรุ่นนี้เนี่ยเราจะต้องเติมด้านล่างนะครับ เป็นจุดที่เติมน้ำมันเกียร์เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ง่ายๆครับไม่ยาก อุปกรณ์ภายในนะครับจะมีนะครับมีให้ก็คือ1ก็คือเป็นหลอดน้ำยานะครับเป็นหลอดน้ำยานะครับอันที่2ก็จะเป็นสลิงนะครับและพร้อมสาย นะครับอันนี้จะเหมาะสมกับเวลาเราเติมยากๆหรือว่ามีช่องที่ต้องเติมนะง่ายๆฮะ แกะตรงนี้ออกครับ
นี่คุณสัญชัยครับทำไม Ford รุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้ใช่ไหมครับ
ครับ
ทำไมถึงใช้ตัว Gear Protect นะครับ ซึ่งใช้เกียร์ Protect ที่ใช้กับเกียร์ธรรมดาไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ครับเพราะว่า Ford ตัวนี้เป็นระบบเกียร์ Dual นะครับซึ่งเกียร์ Dual ตัวนี้เนี่ย จะใช้น้ำมันเกียร์เป็นแบบน้ำมันเกียร์ธรรมดานะครับง่ายๆเลย
Dual นี่คือ dual clutch หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ผมไปกดเองก็ได้
สนุก
ที่เรา แต่จริงๆถ้าข้างล่างเรามีที่พอเราก็เอาหลอดบีบใส่ก็
ได้เลยครับ
น่าจะได้
ครับเดี๋ยวเราเติม Gear Protect เสร็จแล้วตอนนี้เราก็ขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ เราก็เอามาที่รถเลยนะครับ พอเราเติมเสร็จแล้วประกอบ ปิดรูปิดอะไรต่างๆแล้วนะครับเราก็ง่ายๆครับถ้าเป็นเกียร์ออโต้ นะครับถ้าเป็นเกียร์ออโต้ตัวนี้เนี่ยเฟสต้าตัวนี้เนี่ยเราก็จะเหยียบเบรกสตาร์ทแล้วเราก็ เข้าเกียร์นะครับ เกียร์หนึ่งก็ไว้ประมาณสัก 20-30 วิเพื่อให้ Gear Protect เนี่ยวิ่งเข้าไป ทำหน้าที่ของตัวของมอเตอร์ Protect เองนะครับเพื่อเข้าไปเคลือบเข้าไปลดการสึกหรอเข้าไปเคลือบชิ้นส่วนต่างๆนะครับ แล้วก็ เข้า N เข้า D นะฮะ ตรงนี้ครับให้วิ่งตามนะครับ ให้ gearprotect เนี่ยวิ่งเข้าไปในระบบของเกียร์นะครับ เพื่อที่จะเข้าไป ทำหน้าที่ของเขา ง่ายๆครับแค่นี้เองครับแต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ธรรมดาก็ง่ายๆครับสตาร์ทเครื่องแล้วก็เหยียบคลัตช์นะครับเหยียบคลัตช์แล้วเราก็เข้าเกียร์หนึ่งนะครับเข้าเกียร์หนึ่งแล้วก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งประมาณสัก20-30 วิแล้วก็เข้าเกียร์สองไปทำอย่างนี้ไปครับไปเรื่อยๆนะครับวนเท่านั้นแหละครับก็เสร็จแล้วแล้วเราก็ใช้งานตามปกติได้นะครับ